โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
จากกรณีที่มันเกิดขึ้นนะพี่ๆนะ จากกรณีที่พี่เมลอนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางพี่เมลอนเขาก็ได้มีการทัก ไปขอร้องอีปอบเหลืองนะครับ อีแม่นอกไส้เนี่ยนะครับว่า เหมือนกับในลักษณะว่าอย่าไปพูดถึงเขาได้ไหมเหมือนกับว่า อย่าไปเล่นประเด็นอย่าไปเล่นคอนเทนต์ถึงเขาเลย แต่สุดท้ายอีปอบเหลืองมันก็ไม่ฟัง นะครับคือเรื่องนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาเตือนแล้ว แต่มันก็ไม่ฟัง นะครับห้าวเป้งกากันไง อยากจะมีซีน นะครับซึ่งซีนที่ตัวเองแสดงออกมานั้นนะมันเป็นการที่ เขาเรียกว่าเข้าข้อกฎหมายนะครับ เข้าข้อกฎหมาย แล้วมันทำให้ทางตัวของผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ โดนลิดรอนสิทธิ์โดนละเมิดว่างั้นเถอะนะครับ คงจะไม่ต้องพูดจาอะไรมากมายแล้วเนาะ นะครับ ล่าสุดก็เห็นตัวของ อีปอบเหลือง ออกมาเปิดระดมทุน นะครับออกมาเปิดระดมทุน จะหาเงิน ให้กับลูกนอกไส้ตัวเอง นี่ถ้าเรื่องไม่รู้บุญคุณคนใช่ครับพี่พิจารณพร คือ ล่าสุดนี่นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับต้องขออนุญาตสมเพช ขออนุญาตสมเพชจริงๆจากคลิปวิดีโอที่อีปอบเหลืองซึ่งเป็นแม่นอกไส้ออกมาระดมทุน นี่แหละครับคบแม่นอกไส้ที่กระจอกงอกง่อย คบแม่นอกไส้ที่หาแต่เรื่อง คบแม่นอกไส้ที่ไม่มีปัญญา คบแม่นอกไส้ที่ขาดสภาพคล่องด้านการเงินที่จะ support ลูกนอกไส้ เวลาจะโดนคดีความจะโดนฟ้องร้องก็ต้องมีการระดมทุนเป็นธรรมดาอันนี้ไม่แปลกนะครับ แต่ผมรู้สึกสมเพช <laughs> แล้วพี่ครับสมเพชที่หนึ่งก็คือสมเพชอีแม่นอกไส้ที่ไม่มีปัญญา support เงินให้ลูกมาสู้คดี แล้วสมเพชที่สองตรงไหนรู้ไหมครับ สมเพชที่สองนะครับก็คือเรื่องของ พออีปอบเหลืองนะครับจะมีการเปิดระดมทุนปุ๊บ ทีนี้ทาง คนที่เป็น FC เนาะ แล้วก็จะมีบางคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีบางคนที่ตัวเองก็โดนนินทาหลังบ้าน โดนอีกาดำนินทาหลังบ้าน แต่ก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า ป้าปอบเหลือง จะเปิดระดมทุนตอนไหนบอกนะคะ ส่งสัญญาณมานะคะ คือ อันนี้คือสมเพช เรื่องที่สองครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ พี่เมลอนเนี่ยนะครับ โดนอีปอบเหลือง แล้วโดนอีกาดำนะครับ ส่งข้อมูลให้กันเล่น ส่งข้อมูลให้กันเล่น แล้วก็พูดจาบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ โดยไม่มีมูลความจริง คือพูดผิดแปลกออกไปจากข้อเท็จจริง ทีนี้เขาโดนกระทำ เขาก็มา หาหนทางที่เขาจะปกป้องตัวของเขาได้ ในส่วนของพี่เมลอน ทีนี้ครับพี่ธนพร ทีนี้นะครับอีตัวผู้ใหญ่ใจดีนี่นะครับ บางคนเนี่ยครับโดนอีกาดำนินทาหลังบ้าน แต่ไปคอมเมนต์ช่องอีปอบเหลืองว่า ถ้าป้าปอบเหลืองจะระดมทุน จากกรณีที่พี่เมลอนจะฟ้องเมื่อไหร่ ก็ให้ส่งสัญญาณหนูมานะคะว่าสั่น เอาคือ ทำไมคุณไม่คิดล่ะครับว่า ไอ้คนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่กำลัง จะบริจาคใช้คำว่าบริจาคซะ จะบริจาคให้กับอีปอบเหลืองแล้วก็อีกาดำสู้คดีเนี่ย จากกรณีที่พี่เมลอนจะฟ้องเนี่ย ทำไมคุณไม่คิดว่าคุณน่ะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกัน แล้วทำไมคุณไม่คิดว่าสักวันใดวันหนึ่งคุณอาจจะโดนเหมือนพี่เมลอนก็ได้ถูกไหม เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้คือผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งโดนกระทำ ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งโดนกระทำ แต่อีปอบเหลืองกับอีการำพยายามเล่นคอนเทนต์ให้กับผู้ใหญ่ใจดีของพวกมันที่ยังไม่หูตาสว่างได้เข้าใจว่าตัวของอีปอบเหลืองนั้นแล้วก็ตัวของอีกาดำนั้นเป็นคนที่ถูกกระทำ ซึ่งมันย้อนแย้ง แล้วผู้ใหญ่ใจดีบางคนก็หลงเชื่อ ว่าพี่เมลอนเป็นคนที่กระทำพวกมันก่อน เห็นไหมครับกระบวนการของคนเหล่านี้จะเป็นเช่นนี้ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยจะเป็นคนที่วางระเบิดให้คนอื่นก่อน พอสุดท้ายเขาตอบโต้กลับด้วยพยานหลักฐานก็กลับกลายเป็นว่าคนนี้รังแกผู้ใหญ่รังแกรังแกคนจนผู้ใหญ่ใจดีรังแกคนจนเห็นไหมครับ แล้วคุณไม่คิดเหรอผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่คุณกำลังจะร่วมบริจาค ให้กับตัวของอีปอบเหลืองกับอีการำในการสู้คดีจากกรณีที่พี่เมลอนจะฟ้องเนี่ยสักวันใดวันหนึ่ง คุณก็ต้องโดนแบบพี่เมลอนเหมือนกัน <laughs> แต่ก็เอาเถอะครับ โอนเยอะๆนะครับ อย่าปล่อยมือกันนะครับ โอนเยอะๆ <laughs> โอนเยอะๆนะครับ พี่รถสวัสดีครับ โอนเยอะๆนะ เนี่ยครับนี่มันเกิดจาก คือผมก็คิดว่าเขามีกรรมกันนะ คือคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกัน คุณก้าวขาเข้ามาช่วยเหลืออีกาดำพร้อมๆกันกับผู้ใหญ่ใจดี ที่ชื่อเมลอน แต่คุณไม่เห็นอกเห็นใจผู้ใหญ่ใจดีด้วยกันคุณก็ผู้ใหญ่ใจดีพี่เมลอนก็ผู้ใหญ่ใจดี แต่คุณ จะระดมทุนจะโอนเงินให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณเคยช่วยเหลือมันแล้วมันนินทาคุณหลังบ้านช้ำ คุณอย่าลืมนะพวกคุณตกอยู่ในสถานะผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกัน พี่เมลอนเขาโดนกระทำ คุณจะร่วมบริจาค ให้อีกาดำกับอีปอบเหลืองสู้คดี จากกรณีที่ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งจะยื่นฟ้องเพื่อที่รักษาสิทธิ์ตัวเองปกป้องศักดิ์ศรีคืออะไรอะ น่าสมเพชเนาะ นี่ต้องระดมทุนเหรอครับ กระจอกจังเลยอะ กระจอกกระจอก สวัสดีทุกท่านนะครับ กระจอกเนาะ ต้องระดมทุนเหรอ ต้องระดมทุนหรือเปล่า อันนี้เงินพี่เมลอนนะครับ พร้อมจ้ะ อันนี้แค่ก้อนแรกนะครับ ระดมทุนเลยระดมทุนรอเลยนะจ๊ะ ระดมทุนรอเลยจ้ะ มึงสองคนแม่ลูกกูบอกเลย ระดมทุนรอเลยนะจ๊ะโอนเลยค่ะ เซ็นแต่งพรุ่งนี้ค่ะ <laughs> เอาแต่ฟังทางฝั่งนั้นก็คือต้องระดมทุนอ๋อ โอ้เข้าใจแหละว่าแม่นอกไส้คือไม่มีปัญญาเนาะ <laughs> พี่หนึ่ง ที่พี่งงไหม คือ เอาแม่งผู้ใหญ่ใจดีกับผู้ใหญ่ใจดีไม่ปกป้องกัน แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่พี่เมลอนเขาจะทำนะครับ คือ เขาเตือนแล้ว พวกมึงเล่นไม่หยุด พวกมึงเล่นไม่หยุดไง ไหนมันบอกจะสนับสนุน ให้ลูกโดนเข้าจริงๆระดมใช่ครับพี่โรส คือทางฝั่งนั้นระดมทุนแหม แต่ทางคุณพี่เมย์โอนสดมาแล้วค่ะ แต่ฝั่งนั้นระดมทุน <laughs> ขำปะพี่โรด อ่ะ5 บาทอ่ะ10 บาทอ่ะ100อ่ะ200อ่ะ500เรียกขอทานได้ไหมอะ ถ้าผมจะเล่าให้ฟังนะครับป้าแมวครับ คือเรื่องนี้นะพี่กระเล่นสวัสดีครับ อันนี้แค่ก้อนแรกนะครับ คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า พวกเนี้ยสันดานพวกมันเนี่ย มันจะออกลูกเป็นผู้ถูกกระทำ แต่วัดกันด้วยพยานหลักฐานปอบเหลืองบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไปสู้กันในศาล ปอบเหลืองท้าทายก่อนนะว่า เมลอนมึงฟ้องเถอะ มึงฟ้องเถอะเมลอน จะได้ไปสู้กันในศาล เขาจัดให้แล้วนะคะ เขาจัดให้แล้ว นะครับ ส่วนของอีปอบเหลืองนะครับ โจทย์จะสองคน คนขับรถ แล้วก็พี่เมลอน แล้วเรื่องนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า พวกเราได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่เกิดประเด็นนี้นานแล้ว เราดูทุกคลิปเราอัดทุกไลฟ์สดเราอัดหน้าจอทุกไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นในขณะที่ลูกสาวของอีปอบเหลืองขึ้นไปคอมเมนต์ในระหว่างอีปอบเหลืองกำลังหมิ่นประมาทพี่เมลอน เราเก็บไว้หมดครับเราอัดหน้าจอไว้หมดคอมเมนต์ที่มันวิ่งลึก